พี่พี่ครับขอบคุณทุกคนที่มานะครับผมก็เอาจริงๆไม่คิดว่าจะ
ขอบคุณนะครับที่มานะครับผม ไม่ไม่พี่จะมากันเยอะขนาดนี้
มาเยอะขนาดนี้ใช่ครับ ก็แบบนี่ดีใจมากๆเลย เพราะว่า คือเรารู้ว่าแบบงานเป็นแบบแบบไหนอะไรเงี้ยคนคนน่าจะมาน้อยอะไรเงี้ยแต่แบบ ทุกคนแบบมากันเยอะมากขอบคุณจริงๆนะครับ
ขอบคุณนะครับผม
คือหายแก่
ไอ้พี่พี่ทุกคนมาจากกรุงเทพมีใครมาจากเชียงใหม่ไหมครับ
มาจากเชียงใหม่
ที่เชียงใหม่เหรอครับเชียงใหม่เหรอครับ
ครับเชียงใหม่สองสาม
สาม
ดีใจนะว่าหา
สี่โอ้
ขอบคุณที่มานะครับ
ขอบคุณนะครับผม
แล้วอันนี้คือแบบเดี๋ยวกลับกันเลยป่ะครับหรือว่ายังไง
ต้องกลับกลับสิกลับใช่ไหมพี่กลับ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 
อ๋อเหรอ
กลับค่ะพรุ่งนี้ทำงาน
กันครับ อ๋อทำงาน
อ๋อวันนี้ทำงาน
เอ้ยอย่างนี้วันนี้วันนี้คือวันวันนี้วันนี้โดดงาน
วันวัน
ไม่ วันนี้คือลางานเหรอครับหรือ
วันวันนี้แค่ขายเวรเฉยๆค่ะ
อ๋อโอเคครับผม
อ๋อ แต่คำว่าขาย
ไม่บางทีผมใช้คำผิดใช้คำอะไร
โดดงาน
งานครับผมก็ขอบคุณนะครับผมแล้วอยากรู้ว่าครับวันที่แปดใครไปไหมครับที่แปดที่แปด
ยี่สิบแปด
มีอะไรอ่ะ
อ๋อ
เอ้ยยี่สิบสี่ครับยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่
คืองานของตัวเองใช่ไหมแต่ลืมวันไม่เป็นไร
สี่งาน สี่
งานปิดครับผม
ขายเวรอีกแล้วค่ะ
อ๋อ
อะไรนะ
โดนไปกี่งานแล้วค่ะ วันที่ยี่สิบสี่
ขายไปหลายเวรแล้วค่ะ
อ๋อ
บินไหมคะ
ตรงนี้ฟ้ายังไม่อยากบินค่ะไว้ก่อน
ฟ้าก็ลำบาก
อยู่ดีก็ลำบาก
ยี่แปดก็ไปนะ
ยี่แปดก็ไปใช่ไหมครับได้เดี๋ยวเจอกันนะครับผมเจมไปหรือเปล่ายี่แปดอ่ะ
ก็
ใช่อยากรู้ว่าเจมไปไหม
เดี๋ยวเจมรอดู
เจมคุณกดบัตรทันหรือเปล่า
ครับ
คุณกดบัตรทันเปล่าเนี่ย
คุณต้องกดให้ผมสิ
ไม่มีอะไรชื่อเจมส์หรอ
โอ้ไม่ต้องกดแล้วค่ะคนเนี้ย
เอ้ยไม่มีชื่อไม่มีชื่อเจมโอ้เสียใจจังเลย
เราเป็น guest special ไง
โอ้โห
เจม special
โอ้อะไรกันเมื่อกี้
คนพิเศษคนพิเศษ
โอ้เหรอ
พี่อยากทัก ให้มันเนียนๆไป
เออโอเค
เดี๋ยวเขารู้ตัว
ได้ได้
อะไรครับผม
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวผมจะรอนะว่าวันนั้นคุณจะมาหรือเปล่า
ผมอยากดูหนังคุณมากเลยจริงๆ
อยากหนังดูใช่ไหม
ตั้งแต่แบบผมดูแบบตัวแบบว่าดูไอ้ตัวอย่างอะไรเงี้ยผมแบบอยากกินข้าวหมูแดงมาก
อืม อยากจะอ่ะงั้นไปที่เชียงใหม่มีข้าวหมูแดงไหมครับ
จริงๆมีไหม
มี
เออพอเล่น อืม
อ๋อมันก็จะแบบมี บี ที เอส ที่แบบมีรูปคุณติดด้วยใช่ปะ
พี่พี่ใครเคยเห็นไหมครับ บี ที เอส
รอสี่ชั่วโมง
อ๋อสี่ชั่วโมงไม่คือเส้นไหนอ่ะ
จริงเหรอถึงจะเห็น
สุขุมวิท
สุขุมวิทเหรอ
สุขุมวิท
อ๋อ
อ๋อ
ไม่เห็นเลย
นั่งค่ะ
เอานี่ไงไม่เห็นเหรอ
ไม่คือเห็นแต่แบบไม่ได้ไปเห็นของจริงไง
อ๋อ
เออเห็นแต่รูป
บี ที เอส
ครับผมพี่ๆทุกคนดูเอ่อฟังเพลงย้อนกันหมดแล้วทุกคนใช่ไหมครับ
สีซี เอาไปย้อนแล้วใช่ไหมครับ
เป็นไงบ้างครับอยากรู้ feedback ครับ
อยากให้ทำต่อ
อยากให้ทำต่อใช่ไหมครับผมแต่สนุกครับเป็นเป็นก็เนาะเหมือนกับ
ต่อครับ ใช่
ครั้งแรกที่จริงจัง เอ็ม วี จริงจังของพวกเรา
ใช่เอ็มวีจริงจังที่แบบจริงจัง
ใช่
แต่เจมส์แบบแสดงถ่ายทอดสีแบบ
เพราะ
เออ
สายตาเก่งมาก
สายตาเก่ง
โอ้ขอบคุณครั
พี่มึงเอาไปเถอะ
ใช่
ปีมี
ตอนตอนฉากที่เน็ตเหมือนแบบ
มันจะมาออกสัก
อะไรมันมีตอนที่เหมือนรู้ว่าเจมแบบ
อ๋อ เสีย
ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบ
ทำไมถึงเสีย
คือแบบว่า
เชื่อนะ เชื่อว่าแบบเหมือน
ไกลไป
ว่าจะไปแล้วอย่างเงี้ยหรอ
แบบเน็ตไปจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ไฟไม่แบบมัน
ตามันก็ตามันเหลืองนะ
ใช่เก่งนะ
เขาเป็นคนเจ้าชู้เนี่ยเหรอครับคนนี้
ไม่เจ้าชู้ผมเจ้าชู้ยังไงคุณมา
อ๋อ
ไปในเขา
ปักปั๊มผม
อยากรู้อยากรู้ว่าตอนนั้นกำลังคิดอะไรอยู่คิดว่าแบบเจมไปจริงๆปะ
ตอน
เจมส์เหรอถึงเจมส์อ่ะนะ
อ๋อ
ในใน
ไอ
ตั้ง white balance นี่มันเป็นแบบไฟ
ตอนที่รู้ว่าเจมไปอ่ะ
อ๋อตอนนี้ตอนนี้
ใช่ใช่มันเป็น
full
ตอนที่ฉากที่
ไฟ
สูง
แบบ
เออใช่
ที่แบบว่าที่เป็นมา
ใช่ใช่ที่มีพิงอ่ะเออนะ
อ๋อ ก็เอาตรงว่าตอนนั้นนะ
ยังหายใจไม่ออกนะเปิด
ผมกินกาแฟไป
เขา
สี่ช็อตอะคือมือไม้สั่นหมดเลยอะแต่คือแบบเล่นตอนนั้นก็เหมือนกับคิดว่าแบบน้องเขาแบบจะไปจริงๆนั่นแหละใช่แต่ต้อง
อะไรนะ
ก็เลยอิน
รอ
ตั้งไว้ balance ใหม่
ขนาดนั้นเลย
ไม่ก็ก็ตามภาพเลยครับ
แต่อินมากนะอันนั้นอ่ะเชื่อมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับผมก็
ก็จริงๆก็เราไม่ได้มี
อืม
เอ็ม วี แค่ตัวเดียวนะครับแบบเรามีสาม เอ็ม วี ป่ะ
ใช่
ใช่มี เอ็ม วี อยู่ด้วยกันอีกหนึ่งเป็น เอ็ม วีแรกใช่เป็นอันแรกเลยครับ
อันแรกเลยอันนั้นคือแบบ อันคืองานไฟลุก
อันนั้นก็น่ารัก
ใช่
ใช่
เป็นงานที่นอนนอนอยู่แล้วตีสามมีคนมาโทรมา เจมเน็ตไปงานกันไหม
เกือบไม่รับ เกือบไม่รับแล้วเพราะว่านอนเร็วนอนเร็ว
เออ ใช่ แล้วก็อีก เอ็ม วี นึงคือ เอ็ม วี อะไรนะ มี เอ็ม วี อยู่ด้วยกันอีก
ก็ในนี้
แล้วก็
ย้อน
ย้อน
ก็หาเคยชวนรักไง
แค่แค่นี้เหรอ
จริงเหรอ
แค่นี้ป่ะมีแค่
ลุงนี้เป็นแฟนไง
มีค่ะ
อ๋อลุงนี้เป็นแฟนที่เป็น cover
เออลงมา
ลืมเลย
ที่เป็น cover
ใช่ใช่ใช่
ใช่
อ่า
อ่ะ
แล้วก็มีใช่ครับผม
อันนั้นก็เป็น เป็นแบบว่าเป็น cover แรกของเราสองคนที่กันแบบจริงจังใช่
ใช่ใช่จริงจังเหมือนกันก็เดี๋ยวรอต่อไปว่าเผื่อจะมีอีกหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าคลิปกระบี่ก็เดี๋ยวรอ
รองเท้า
ตอนดู
ที่เขา
เท้า
คลิปกัน
ได้ครับผมปล่อยแล้วครับ
ที่เขาปล่อยนะครับผมเพราะตอนนี้ก็
น่ารักรองเท้า
น่าจะส่งถึงขั้นตอนตัดต่อแล้วครับ
ใช่ เรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ครับ
เห็นหลายๆคนแบบ request มาเยอะมากใช่
ใช่ใช่เอาตรงก็อยากอยากดูเหมือนกันนะเพราะจำไม่ได้แล้วว่าเราทำอะไรกันบ้าง
เออเออจำได้ว่าถ่ายอะไรมาไว้บ้าง
ใช่แต่ก็สนุกอีกแบบนึงครับเหมือนกัน
ผมมันขึ้นนิดนึง
ใช่ครับผม
ผมมันติดตา
ใช่ครับผม
มันปัดนิดนึงได้ไหม
ก็หรือว่าอะไร
เอาปะไม่ต้องครับ
ผมเล็กอะ
อ๋อโอเคแล้วใช่ไหมครับ
มีอะไรอยากพี่ๆอยากพูดคุยถามได้นะครับผม
ได้ครับผมคุยกับพวกเจมได้นะ
ปัดได้ไหมอะ
ใช่ครับ
คุยกับพวกคุยกับเนทได้นะครับผม
เน็ตเน็ตปัดปัดปัดผมนิด
เนี่ยเนี่ยตัดผมได้ไหม
ผมเหรอครับ
นึงได้ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
ครับ
มันมันบังตาใช่ใช่
ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ อ๋อโอเคครับผม
ผมยาวเอ้ย
เออ โอเค
ตีผมยาวก่อน
เอ้ยมีคนจับให้ว่ะ
โอเค
มันช่วงนี้เน้นออกกำลังกายหนักขึ้นหรือเปล่า
เราจะ
อ๋อครับอ๋อครับแต่ว่าช่วงเนี้ยเน็ตเน็ตผอมลงแล้วพี่
อ่ะ
ใช่
คือเน็ตอะก็กินข้าวนะแต่ว่า
เพราะว่ารู้สึกรู้สึกว่าแบบดูนั่นขึ้นปะ
อ๋อดู ตัวใหญ่ใช่ไหมครับหรือว่าไงแต่เน็ตพยายามกินเยอะๆแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันผอมไปครับผมใช่
อาจเป็นเพราะว่าแบบคุณออกหนักด้วยหรือเปล่ามันเลยแบบเดินเร็ว
น่าจะใช่ครับก็คุณเจไม่ชวนผมไปกินข้าวอ่ะ
เอ้ยผม
เออ
ก็แบบกลับมาปีใหม่ไงก็แบบมันต้องแบบ
อ๋อ เดี๋ยวรอนะครับเดี๋ยวจะอยากรู้ว่าเขาจะชวนไปกินข้าวเลย
อยากไปกินร้านไหน
อังโล
แต่อ้างโลไปกินฟรีใช่ไหมถ้าเป็นเจมันคืออ้างโลไปกินฟรีใช่ไหม
เออแต่เดี๋ยวรอไปกินในเมืองใหม่ใหม่ครับผมมีแล้วแต่ว่ายังเจ้าตัวยังไม่รู้เลย
เอ้า
ยังไม่เคยกินเหมือนกันครับ
โอเคครับ
ได้ครับผม
อันนี้คือ
ไม่มีใครคุยแล้วเหรอ แปดยังเหลือห้าที่นะ
ยี่สิบแปดยังเหลือห้าที่นะครับ
แล้วคือ
อ๋อวันที่แปด
ผม ถ้าใคร
น้องน้องไปด้วยเปล่า
โอ้ขอโทษครับ
น้องไปด้วยเปล่าไม่รู้ว่าดิน้องเขากดน้องมีชื่อน้องไม่กดหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับ
ไม่มีชื่ออ่ะ เศร้าเลย
แต่เจนยังไม่ลงชื่อเลยอ่ะน่าจะไปได้นะ
เป็นสายเวียนตั้งแต่ว่าไม่มีทางไหน
จริงครับ
โอ้ยผมมองเดี๋ยวผมลง
สายเวียนไม่ได้แล้ว
ปาจะต้องบินแล้วผม
มาดู
ยี่สิบแปดถ้าว่างก็ไปด้วยกันได้นะครับผมหรือแต่ยี่สิบสี่ก็คืองานปิดใช่ไหม
ถามว่าไม่ใช่ครับ
ใช่ครับผม ก็แอบแอบไปก็น่าได้
ต้องบินเหรอ
เป็นท่าให้ทุกคนถ่ายรูป
ได้ครับผม
อ๋อได้ครับ
โอ้โหโอเค โอเคได้
ตั้งแต่ซ้าย
อ้าวไม่ไปเหรอ
ได้ครับตั้งแต่สายใช่ไหมครับ
ตั้งแต่ซ้าย
ไม่ใช่ไงเขาจะไล่เขาจะไล่
ไปเลย
eye contact
ไม่ไม่เคยมองตรงกันหรอกเนี่ยเน็ตไปนู่นแล้วเห็นปะ
เออเออ
ยังไม่ทันได้ถ่ายเลย
เขามองไม่เหมือนกัน
น้องมองไม่พร้อมกัน
เราต้องมองกล้องไหนเนี่ย อ๋อ
อ่ะเมื่อกี้บอกจะนิดนึง
เดี๋ยวครับ
ขอดูหน่อยขอบคุณมาก กล้องนี้ยังไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อกล้องกล้อง
หนึ่งสอง
โอเคปัดผมแล้ว
เล่นปัดผมขึ้นนิดนึงได้ไหมคะ
ผมฝั่งไหนครับ
ตั้งตั้งตั้งสอง
ทั้งสองเลย
ทั้งสองเอาฝั่งไหน
โอ้ย ได้คลิปไปหนึ่ง
โมเมนต์หนึ่ง
โมเมนต์หนึ่งไม่ต้องทายแล้วกัปตันกับ
เฮ้ยปัดไม่ได้พี่เลยครับพี่
อันนี้แก้มน้องหรือเปล่า
ไม่แก้มไม่แก้ม
โอเคแล้วครับ
รอนะ สวยสวย
น่ารักครับ
กล้องนี้หน่อยค่ะ
เร็ว
โมเมนต์หนึ่ง โมเมนต์หนึ่งส่งให้เพื่อนดูก่อน
เราหายเหนื่อยครับ
ถ่ายก่อนเนาะไม่ส่ง
อันนี้อันนี้จริงๆดีใจนะพี่เพราะไม่คิดว่าแบบพี่เขาจะมาเยอะขนาดนี้
ใช่
เพราะมันไกลด้วยครับเชียงใหม่ก็เลยแบบ
แต่แบบ
เชียงใหม่แค่ปากซอย
แค่ปากซอยไม่ไกล
จริงเหรอ แต่แบบว่า
แค่ปากซอย
เชียงใหม่แค่ปากซอย
ส่วนใหญ่ก็แบบว่าไอ้ครั้งก่อนก็มีที่ไหน
ต้องบินไปเหมือนกัน
อ๋อใช่
แค่ปากซอยเหมือนกัน
ก็หวังว่าจะได้มี
ปากซอยไหมล่ะ
กรุงเทพบ้าง
บินทุกอาทิตย์เลยเมื่อก่อนอ่ะ
เวิร์กเวิร์กช็อปไปแล้วใช่ไหมคะที่ไป
เวิร์กช็อปไปแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกครับผม
เป็นไงบ้าง
ก็เอาจริงก็ก็ มันเหมือนกับได้คือพวกนี้ได้อ่านแบบเหมือนกับ เขาเรียกอะไร monologue ของแบบ
ของตัวละคร
ตัวละครครับมันก็เลยเข้าใจตัวละครมากขึ้นอย่างเงี้ยครับผมว่า เป็นยังไงคิงกับเอื้อเป็นยังไงเจดกับไม้เป็นยังไงอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ครับ
ใช่ก็มันทำให้เราอินแล้วก็เข้าใจมากขึ้นครับผมก็อยากให้พี่ๆรอติดตามนะครับผมเพราะว่าพี่เจดคนกลางจะเปิดกล้องมาเหมือนกันครับผม
ใช่ครับผม
ก็
ตอนนี้ก็ฝากติดตาม
อ๋อนี่เฮียก็หาว่าซื้อด้วยครับผม
ก่อน
ใช่แล้วก็เชียร์สับรางน่าจะน่าจะ on ก่อน
น่าจะ on ก่อน
น่าจะ on ก่อนหรือหรือไม่ก็ on พร้อมๆกับพี่เจดเลยครับประมาณ นะครับผมต้องรอดูครับผมใช่อันนี้ spoil ไหมเนี่ยอันนี้
ตามนั้น
spoil ไหม
ก็นิดนึงอะแต่ไม่เป็นไรหรอก
spoil นิดนึงใช่ไหม
ส spoil ตลอด
ไม่ไม่ spoil ตลอดไม่คือนิดนึงเป็นสีสันครับพี่นะ
เออดีครับโอเคครับผมทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับผม ขอบคุณมากมากนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันนะเจอกันใหม่นะครับพี่พี่ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจอกันใหม่นะครับ ไปตรงไหนครับไปตรงไหน
บ๊ายบายครับพี่
บ๊ายบายครับ
ฝากฝากผลงานของผมด้วยนะครับ